อยากเที่ยวเวียดนามแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเที่ยวเส้นทางไหนดี คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เริ่มที่เส้นทางเวียดนามกลาง route นี้จัดได้ว่านิยมมากที่สุด ไม่ว่าจะดานัง ฮอยอัน และที่นี่เลยฮะ บานาฮิล สัมผัสการนั่งกระเช้าที่ถูกจัดให้มีระยะทางที่ยาวที่สุดในโลก บอกเลยนะว่าเก็บครบทั้งธรรมชาติ เมืองโบราณ ประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม feel ยุโรปมีครบ จัดเต็มครบทุกรสชาติ เริ่มต้นเพียง หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถัดมาที่เส้นทางเวียดนามใต้ route นี้นะฮะไฮไลท์จะอยู่ที่เกาะฟูก๊วกแลนด์มาร์คใหม่ที่คนไทยยังรู้จักกันไม่เยอะ ทะเลสวย มุมถ่ายรูปเยอะ และมีกิจกรรมให้ทำเพียบ ซึ่งเขาจะมีโซนที่จำลองเมืองเวนิสมาได้อลังมากๆเลยนะครับ รับรองมาเที่ยวที่นี่ไม่มีเอาแน่นอน เริ่มต้นเพียง หมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเส้นทางมาแรง เวียดนามเหนือ route นี้ก็ไม่น้อยหน้าเที่ยวได้ครบทุกสไตล์ ธรรมชาติ ขุนเขา คาเฟ่ ไม่ว่าจะเป็นฮานอย ฮาลอง ซาปา ยอดเขาฟานซิปัน ตามดาว บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดา เริ่มต้นเพียง หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่สนใจจองทัวร์เวียดนามกับ Quality Express นะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทักสอบถามเข้ามาได้เลย